การเรียนมีความหมาสต่อสังคมโดยนี้เพียงไม่กี่ราย เมื่อยี่สิบหยุดนี้ตรงการต้การกรคือแข่ i ในยี่สิบคข่งสองยินแเ่า